ค่ะสวัสดีค่ะนะคะกลับมาเจอกับครูยุ้ยนะคะก็สวัสดีค่ะนะคะครูยุ้ยสันติมาอุชุกนกกุลนะคะเจ้าของ Study Plus นะคะอย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะไลฟ์นี้นะคะลุ้นตั๋วเครื่องบินฟรีด้วยนะคะสองคนนะคะประกาศวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้านะคะวันนี้ครูยุ้ยก็มาพบกับพี่ลูกหยีนะคะเจ้าหน้าที่ของ Sprachcafe นะคะจากประเทศเยอรมนีนะคะซึ่งตอนนี้เยอรมนีเนี่ยโอ้โหแบบประมาณว่าคน enquiry ค่อนข้างเยอะมากๆเลย เพราะว่าสามารถที่จะเรียนภาษาก่อนเข้ามหาวิทยาลัยได้นะคะ ซึ่งเออหลายๆคนก็จะทราบว่าเออประเทศเยอรมนีเนี่ยจะมีแบบเออ university ที่ไม่ต้องเสียค่าเรียนต่างๆ ซึ่ง Sprachcafe เองก็จะมีแบบเออเป็น pathway ด้วยนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ย requirement นะคะที่จะเรียนภาษาต่างๆนะคะแล้วก็เออเป็นแต่ละลำดับเนี่ยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีลำดับอะไรบ้างของประเทศเยอรมนีนะคะแล้วก็ข้อดีของการเรียนที่ Sprachcafe นะคะดียังไงนะคะแล้วอาจารย์เนี่ยต่อห้องเป็นยังไงและอยู่ที่เมืองไหนมีการเอ่อในส่วนของการดูแลนะคะของอาจารย์เนี่ยจะมีแบบ Student Club อะไรเงี้ยนะคะก็ถ้าเกิดราคาเองโปรโมชั่นเช็คได้จากครูยุ้ยนะคะก็บนข้างบนนี้ ศูนย์แปดหกสี่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์หกศูนย์ เป็น WhatsApp แล้วก็เป็น ไลน์ ไอ ดี ด้วย แล้วก็เรามีออฟฟิศที่สปปลาวนะคะ ก็ในนี้ก็จะมีน้องคนลาวสองคน แล้วก็มีคุณแม่ด้วย แล้วก็มีนักเรียนนะคะ ก็ในนี้ก็จะมีทั้งปริญญาตรีกับปริญญาโทนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เอ่อพี่ลูกหยีของน้องๆนะคะ มาทำสัมมนาในวันนี้นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลเรียนภาษานะคะเออเป็นยังไง เดี๋ยวอาจจะแนะนำตัวนะคะ แล้วก็สามารถ sharing screen อธิบายให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆจากสปปลาวด้วยก็มีวันนี้เข้ามาหลายคนแล้วนะคะ โอเคจ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาต share screen นะคะ โอเค ก็สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆทุกคนเลยนะคะที่วันนี้แบบมาร่วมฟังสัมมนานะคะก็แนะนำตัวคร่าวๆแล้วกันนะคะก็ชื่อลูกหยีนะคะก็เป็น Marketing Manager นะคะของอาสถาบัน Sprachcafe นะคะ Languages Plus นะคะซึ่งสถาบันของเราเนี่ยก็คือเปิดมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะแล้วก็มีให้เรียนนะคะถึงอ่าหกภาษาแปด destination นะคะทั่วโลกนะคะซึ่ง อ่า destination เยอรมนีนะคะที่วันนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะคะก็เป็นอ่าปลายแบบเป็นประเทศนะคะที่ค่อนข้างที่จะยอดนิยมเนาะแล้วก็ สำหรับน้องๆที่เตรียมพร้อมที่จะไปเรียนทั้งปอตรีหรือว่าปอโทเนี่ยการเรียนภาษาเยอรมันก่อนเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำกันเนอะว่าโรงเรียน Sprachcafe ของเราเนี่ยก็มีอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะโอเค ก็อย่างที่แจ้งไปเนาะก็คือโรงเรียนของเราเนี่ยมีหลากหลาย location นะคะหลายที่ทั่วโลกนะคะแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะกับมิวนิกนะคะสำหรับภาษาเยอรมนีนะคะ โอเคอันนี้ก็เป็น อ่า ภาษาที่เรามีสอนนะคะคร่าวๆก็อย่างที่แจ้งไปเนอะเรามีประมาณเจ็ดภาษานะคะโอเคเริ่มนะคะก็สำหรับโรงเรียน Sprachcafe จริงๆนะคะออฟฟิศ Head Office ของเราเนี่ยคืออยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตเลยก็คือจะตั้งอยู่ในตัวโรงเรียนของแฟรงก์เฟิร์ตนะคะก็แต่ที่เยอรมนีเรามีสอง campus ให้เลือกนะคะก็เป็นทั้งเมืองใหญ่ทั้งเป็นเป็นที่แฟรงก์เฟิร์ตกับที่มิวนิกทั้งสองเมืองนี้ก็เป็นเมืองใหญ่อยู่แล้วเป็นเมืองของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นหน้าตาของแฟรงก์เฟิร์ตเนาะคิดว่าน้องๆหลายคนก็น่าจะแบบผ่านรูปกันมาแล้วแหละแล้วก็สำหรับโรงเรียน Sprachcafe ของเรานะคะก็ถ้าได้ไปถึงที่แฟรงก์เฟิร์ตจริงๆเนี่ยก็คือตัวโรงเรียนค่อนข้างที่จะเด่นชัดอยู่แล้วนะคะแล้วก็โรงเรียนเราเนี่ย ก็คือมีดีไซน์ที่สวยและเดินทางสะดวกนะคะจาก bus station เนี่ยเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นก็คือสะดวกสบายกับน้องๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโรงเรียนของเราเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปว่า Head Office เนี่ยเราอยู่ที่อ่าแฟรงก์เฟิร์ตนะคะแล้วเราก็มีในตึกของ Dome Accommodation ให้น้องๆด้วยซึ่งอยู่ใน area เดียวกันนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะสะดวกสบายสำหรับน้องๆที่ไปในช่วงแรกๆนะคะแล้วก็ยังไม่แบบอ่ายังไม่ได้มีที่พักเองนะคะก็สามารถเดินทางนะคะอ่าจากที่พักกับโรงเรียนเนี่ยอยู่ในรั้วเดียวกันเนาะแต่หลังจากนั้นถ้า once วันหนึ่งออกไปอยู่ข้างนอกนะคะก็อย่างที่เห็นว่าโรงเรียนเราเนี่ยอยู่ใกล้ bus station นะคะเพียงแค่สี่นาทีเดินทางสะดวกสบายนะคะ โอเคก็สำหรับที่อา Sprachcafe นะคะที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเราจะมี สิบเก้า classroom นะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยก็คือ maximum นะคะที่อ่า สิบสอง คนต่อห้องเท่านั้นสำหรับนักเรียนของเรานะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยต้องมีอายุมากกว่า สิบหก ปีขึ้นไปสำหรับการมาเรียนภาษาเยอรมนีนะคะอันนี้คือเป็นกฎของวีซ่าด้วยเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นในเชิงของโปรแกรม ยู ทเวนตี้ นะคะที่เป็นเหมือนอา summer เนี่ยอันนั้นเนี่ยคือสามารถอายุต่ำกว่านี้ได้ก็คือเริ่มที่ สิบสี่ นะคะ แล้วก็คอร์สที่เรามีนะคะเราก็จะมีเป็นอ่า standard course นะคะแล้วก็ intensive นะคะอันนี้โทษทีอ่าน่าจะใส่เลขผิดนะคะแต่ก็คือจริงๆเนี่ย standard standard course ของเราเนี่ยก็คือจะเรียนอ่าสิบห้าชั่วโมงแต่คือเราจะเรียน ยี่สิบ lesson per week นะคะกับตัว intensive นะคะก็จะประมาณ สามสิบ lesson per week นะคะแล้วก็ที่หยีแจ้งไปเนาะตัว junior camp เราก็มีเป็นตัว junior camp ด้วยแล้วก็ study club นะคะก็อย่างที่พี่ยุ้ยแจ้งเนาะก็คือเป็นเหมือนว่า เรียนแล้วหลังจากนั้นมีการบ้านหรือมีอะไรอยากปรึกษาใดๆนะคะ ก็สามารถมาได้ใน Study Club ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคลับที่น้องๆจากหลายๆคลาสเนี่ยมารวมกัน แล้วก็อ่าทำการ discuss กันเนาะว่าแบบว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนไม่เข้าใจอะไรยังไงนะคะ ก็เป็นชั่วโมงเสริมที่แบบโรงเรียนเรามีเพิ่มให้นะคะ รวมไปถึงกับอ่า exam นะคะ preparation ตัว test DELF นะคะ ตรงนี้ก็คือสำคัญสำหรับน้องๆที่plan เรียนจบแล้วจะขอทุนในการเรียนป.ตรี ป.โทต่อนะคะ อันนี้ก็คือสำคัญเลยนะคะ ก็จะต้องมีการสอบ test DELF เนาะก็ง่ายๆก็คืออารมณ์เหมือน IELTS นะคะ ที่จะต้องสอบให้ถึงขั้น บี ทู ในการขอทุนนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอ่าการเรียนของเรานะคะ เราก็จะมีเริ่มตั้งแต่ เอ วัน นะคะ ก็จะมี เอ วัน หนึ่งจุดหนึ่ง เอ วัน หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็เป็น basic นะคะ แล้วก็ B นะคะ คลาส B ก็จะเป็น บี วัน หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ สองจุดหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือแต่ละคลาสเนี่ยเราจะเรียน total เนี่ยคือประมาณ สิบ week นะคะ ต่อ หนึ่ง คลาสในการที่จะสอบเลื่อนขั้นนะคะ ในทุกทุกๆระดับนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆนะคะที่ตั้งใจจะขอทุนเนาะเพราะว่าคิดว่าที่มาฟังกันวันนี้อาจจะมีplan ในการขอทุนไปเรียนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียนเป็นแบบว่าโดยเฉพาะในการเตรียมข้อสอบ exam เลยนะคะ ก็คือเป็น mini C V ก็คือจะเป็นการโฟกัสในการเรียนเพื่อที่จะไปสอบ test DELF นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าตาโรงเรียนเนาะ Sprachcafe ของเรานะคะ อันนี้ก็ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ โอเคก็อย่างที่เห็นโรงเรียนก็modern ทันสมัยนะคะ แล้วก็มีทั้ง Coffee Tea Corner นะคะ มี Study Club นะคะ ให้น้องๆเนี่ยมีความไปเรียนด้วย แล้วก็ได้มีความแบบ relax ด้วย ไม่ได้แบบว่า serious จนเกินไปนะคะสำหรับการไปเรียนที่ Sprachcafe นะคะนี่ก็เป็น Classroom นะคะ ซึ่งนักเรียนที่มาเรียนของเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะ mix กันหลากหลายสัญชาติมากๆนะคะ จากโซนฝั่งเอเชียเนี่ยก็จะมีเด็กญี่ปุ่นเกาหลีนะคะ เด็กไทยนะคะ อันนี้จะเป็น สาม ประเทศหลักๆที่มีนะคะ แล้วก็จากทางฝั่งเด็กยุโรปเองนะคะ ก็จะเป็นจากเด็กจากอิตาลีนะคะ แล้วก็โซนสแกนดิเนเวียนะคะ สวีเดน เดนมาร์กนะคะอ่าแล้วก็จากฝั่งลาตินอเมริกานะคะ ฝั่งลาตินก็จะมีนะคะ โคลัมเบีย บราซิลนะคะ ซึ่ง policy ของเราเนี่ยก็คือเราต้องการให้นักเรียนเนี่ยมีความ nationality mix มากๆนะคะ อันนี้คือสำคัญกับการที่น้องอ่ะเมื่อเวลาไปเรียนต่างประเทศแล้วได้รู้จักเพื่อนเยอะๆในการสร้าง connection หลายๆประเทศนะคะวันว่าวันหนึ่งน้องมาทำธุรกิจใดๆอ่ะคือมันจะต่อยอดได้ดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน policy ของเราที่เราต้องการให้นักเรียนอ่ะ mix กันหลายๆสัญชาตินะคะโอเคแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็มีkitchen เนาะสำหรับน้องๆแบบอยากทำอาหารทานเองอะไรใด ๆนะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปเนาะว่าตัวโรงเรียนของเราอะค่ะ เรามีที่พักเป็นของตัวเราเองนะคะ ซึ่งอยู่ในรั้วกับโรงเรียนนะคะ ตรงเนี้ยข้อดีก็คือเวลายื่นวีซ่าไม่ต้องไปหาที่พักเอง แล้วก็ดีกับการที่วีซ่าจะมีผลในการผ่าน เพราะว่า โรงเรียนกับที่พักอยู่ใน area เดียวกัน ซึ่งตรงเนี้ยทำให้แบบดูน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ที่พักเนี่ยเราก็มีหลากหลายแบบเนอะเป็น standard apartment นะคะ ก็จะมีอ่านอนเตียงคู่นะคะ มีแบบนอนเตียงเดี่ยวนะคะ ก็มีหลากหลายแบบให้เลือกเนาะสำหรับตัวอพาร์ตเมนต์นะคะ อันนี้ก็เป็น kitchen นะคะ kitchen ก็ใช้รวมกันนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นสำหรับตัว Comfort นะคะอพาร์ตเมนต์นะคะ นี่ก็คือจะเป็นนอนเดี่ยวนะคะ ซึ่งราคาแต่ละอันก็คือราคาจะแตกต่างกันไปนะคะ ต้องแจ้งให้ทราบด้วยนะคะ ก็เป็นตัว kitchen ในห้องส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นนักเรียนนะคะที่มาเรียนจริงของโรงเรียนเรานะคะ ก็อย่างที่แจ้งนะว่านักเรียนเราอะ mix หลายสัญชาติมากๆเลย แต่อันนี้ก็กล้าพูดได้เต็มปากว่าเด็กเอเชียเราอะยังไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเด็กเอเชียเราอะค่อนข้างที่จะโฟกัสไปทางภาษาอังกฤษแต่คิดว่าตอนเนี้ยเทรนด์อะมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว คือคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ย พอเราได้ไปเรียนภาษาที่สามจริงๆอะเวลาตอนที่เราเรียนแรกๆอะคือเราจะใช้ภาษาอังกฤษไปเองโดยอัตโนมัติ เนื่องจากว่าแต่ละคนก็มีภาษาแม่ใช่ไหมแต่แบบทุกคนก็จะมองภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางซึ่งการไปเรียนภาษาเยอะอะค่ะตรงเนี้ยก็คือหยีคิดว่า นักเรียนอาจจะได้มากกว่าแค่ภาษาเยอะแน่นอนจะไม่ใช่ได้แค่ภาษาเยอรมันนะคะอืม โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวที่อ่ามิวนิกนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปเนอะเรามีสอง campus ให้เลือกนะคะ มีที่เยอรมันกับที่มิวนิกนะคะ ที่มิวนิกก็เดินทางสบายเช่นเดียวกันนะคะ ก็อ่าตัว bus station เนี่ยห่างจากโรงเรียนเพียงอ่าเจ็ดนาทีนะคะ โอเค ตัวมิวนิกเนี่ยเราจะมีที่พักให้เลือกเป็นแบบ standard นะคะอพาร์ตเมนต์นะคะ เป็น comfort แล้วก็มีแบบเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะ เช่นเดียวกัน แต่ที่มิวนิกเนี่ย classroom เราเนี่ยจะเล็กกว่าที่แฟรงก์เฟิร์ต เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปที่แฟรงก์เฟิร์ตของเราเนี่ยคือเป็นอ่า head office เนาะเราเป็นออฟฟิศใหญ่ที่อยู่ที่นั่นนะคะ ที่นี่นะคะ classroom จะมีเจ็ด classroom นะคะ แต่อ่าการเรียนทุกอย่างเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกันก็คือจะ maximum เนี่ยนักเรียนแค่ สิบสอง คนต่อคลาสเพื่อที่จะเป็นการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ คุณครูจะได้โฟกัสได้นะคะ ถ้าเด็กเยอะเกินเนี่ยก็ก็ไม่ดีด้วยนะคะ ก็อ่า อันนี้ก็เป็น test นะคะที่น้องๆก็จะต้องทำ test เนาะโอเคแล้วก็อ่ะอันนี้ study club นะคะ ก็อย่างที่พี่ยุ้ยแจ้งไปว่าโรงเรียนเราอะตรงเนี้ยคิดว่าเป็น unique ที่ไม่เหมือนโรงเรียนอื่นแน่นอนสำหรับตัว study club นะคะ แล้ว club เนี่ยก็คือฟรีด้วย แล้วก็เป็นการอ่าเหมือน remind หรือว่าเป็นการเรียนเพิ่มเติมหลังจากที่เราเรียนจบคลาสนั้นแล้วนะคะน้องบางคนอาจจะมีความเขินอายไม่กล้าพูดในคลาสนั้นๆนะคะไม่กล้าถามเยอะ แต่หลังจากนั้นนะคะคือเราสามารถไปถาม teacher ตัวต่อตัวได้นะคะ อันนี้คือเป็น extra service ที่เรามีให้น้องๆนะคะ หรือว่าน้องคนไหนเนี่ยที่โอเค ถึงณตอนนั้นแล้วเนี่ยเรียนภาษาเยอรมันได้เป็นจนถึงแบบอาจจะอาจจะ บี วัน แล้วเนาะเริ่มสื่อสารได้นะคะ แต่ก็ แบบมีเวลาว่างอยากจะไปทำงานพาร์ทไทม์นู่นนี่นั่นนะคะ อยากจะให้คุณครูช่วยดูเรซูเม่นะคะ ในการแบบหาแบบหางานพาร์ทไทม์ทำที่แบบว่าร้านกาแฟอะไรใดๆนะคะ อันนี้ก็คือเราช่วยนักเรียนทุกอย่างเลย แล้วก็ตัว checking document นะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบจะต้องอยากแปลเอกสารจากประเทศตัวเองมาเป็นภาษาเยอรมันเพื่อใช้ในการต่อวีซ่าอะไรใดๆอันนี้คือมันเป็นแบบที่เรามีให้นักเรียนนะคะ เป็น service ที่เรามีให้ฟรีคือเราอยากให้นักเรียนมาเรียนแล้วก็happy ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น after class activity นะคะสำหรับตัว activity เนี่ยจริงๆอ่ะคือเราจะมีทุกช่วง summer season นะคะสำหรับน้องๆที่ไปเรียนแล้วตรงช่วงนั้นนะเป็น summer พอดีแล้วเรามีกิจกรรมแบบ ยู ทเวนตี้ นะคะตรงนี้นักเรียนสามารถจ่ายเงินเพิ่มเติมเพื่อที่จะไปจอยกิจกรรมได้นะคะ ก็คือจะไม่ใช่แบบโฟกัสแต่เรียนแต่เรียนอย่างเดียวเพราะว่าถ้ามันเรียนหนักเกินไปมันก็จะกลายเป็นไม่เกิดประโยชน์เนาะมันก็ต้องมีความแบบ balance activity อะไรกันไปด้วยนะคะ โอเค แล้วก็สำหรับตัวอ่าเยอรมนีเนี่ยจริงๆคือเราก็มี pathway นะคะ pathway ที่เรามีก็จะเป็นอ่ามหาวิทยาลัยนะคะของเยนานะคะ ซึ่งก็อย่างที่พี่ยุ้ยแจ้งไปว่าเราไม่มีค่าเรียนนะคะไม่มีค่าเรียนจริงๆ คือมากสุดเนี่ยก็คงจะเป็นแค่ค่าแบบบำรุงรักษามหาลัยเนาะก็จะแบบประมาณแบบสามร้อยถึงสี่ร้อยยูโรต่อปีนะคะ let's say เป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ แล้วก็การเรียนอ่ามหาลัยที่เยอรมันข้อดีเนี่ยคือมันมีแบบมาหลายอย่างมากนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เพิ่งปรับปรับกฎไปเนาะก็คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยต้องทำงานที่เยอรมันเนี่ยอย่างน้อยห้าปีถึงจะขอตัวอ่า พี อาร์ Resident Card ได้ แต่ตอนนี้ปรับเหลือแค่สามปีเองพี่ยุ้ยคือก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันคือคือดีนะคะ แล้วก็การที่เราจะไปขอ pathway เรียนฟรีได้ แน่นอนว่าต้องใช้ภาษาเยอรมันนะคะ ภาษาอังกฤษ no no นะคะ <laughs> ต้องภาษาเยอรมันเท่านั้นนะคะน้องบางคนบอกว่าไปเรียนเยอรมันไปเรียนภาษาอังกฤษก็ได้ อันนี้คืออยากจะบอกไปเรียนได้ก็จริงแต่ once ที่คุณอยากจะ apply สัญชาติเขาอยากจะอะไรใด ๆ คุณจะต้องมีอย่างน้อย บี วัน เพื่อที่จะ apply สัญชาติเขาได้ ซึ่งทางนี้ทางนั้นอีคิดว่าเริ่มจากภาษาก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวประเทศเองเนี่ยค่อนข้างจะมีความอ่า conservative ในเรื่องของภาษาเขาพอสมควรนะคะ โอเค อันนี้ก็ nationality mix เนาะที่อีแจ้งไปว่าเราก็ mix mix กันนะคะ หลาย ๆ สัญชาตินะคะ แล้วก็ตัวโปรโมชั่นนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องอัปเดตกับพี่ยุ้ยอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าเรากับพี่ยุ้ยก็คือทำงานร่วมกันตลอดอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็คืออยากให้น้องๆยิงตรงไปที่พี่ยุ้ยเลยเราก็จะ collab กันตลอด
ได้เลยในส่วน ได้เลยในส่วนของโปรโมชั่นนะคะแล้วก็ราคานะคะเช็คกับพี่ยุ้ยนะก็จะเป็นเบอร์ WhatsApp นะแล้วก็เป็น
อือหือ
ไลน์ ไอ ดี เบอร์มือถือครูยุ้ยเลยนะจ๊ะอันนี้ก็ในส่วนของวีซ่าอาจจะเป็นอีก session หนึ่งซึ่งวีซ่าเออโดยปกติแล้วนะคะถ้าเกิดน้องไม่เคยถูกปฏิเสธจากเชงเก้นมาก่อนวีซ่าที่ประสบการณ์มากกว่าสิบปีวีซ่าจะผ่านทุกคนนะคะ เคยมีเคสไม่แจ้งเราเคยถูกปฏิเสธวีซ่า เชงเก้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ในส่วนของเยอรมันนะตอนนั้นที่ที่น้องเขาไปเสร็จ อันนี้จะไม่ผ่านวีซ่านะคะ แต่ถ้าเกิดโดยโดยปกติจะผ่านทุกคน แล้วก็การทำวีซ่าเนี่ยก็คือทำทำง่ายแหละ จริงๆแล้วแค่รอนะคะแล้วเตรียมเอกสารตาม
อืม
requirement ของสถานทูตวีซ่าไม่ได้ยากเหมือนแบบหลาย ๆ ประเทศนะคะ แค่รอเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ครูยุ้ยก็จะเตรียมสัมภาษณ์ให้นะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็รอจนน้องๆเสร็จสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเดี๋ยวอันนี้อาจจะจัดเป็นอีก session หนึ่งและในการเตรียมตัวเออเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะเป็นอีก session จะเป็น Exclusive สำหรับเด็กที่จะไปเรียนนะคะ ในปีนี้หรือไม่เกินต้นปีหน้านะคะ จะเป็น Exclusive แค่ สิบเจ็ด คน อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะ ก็คุยกับครูยุ้ยทางซูมโดยละเอียด
โอเค
เพราะว่าคือครูยุ้ยจะจัดงานแบบคือเขาเรียกอะไรอะอย่างที่คุยกับกับหยีอะเนาะเพราะว่าทางทางทางเขาเรียกอะไรอะทางครอบครัวก็จบอยู่ที่เยอรมันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะ
อืม
ทำเป็น Exclusive ให้นะคะ เฉพาะ สิบเจ็ด คนสำหรับเด็กที่จะไปปีนี้ถึงต้นปีหน้าเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นแค่ สิบเจ็ด คนนะคะ ก็แบบพูดคุยมหาลัยต่างๆ หรืออะไรเงี้ยในเชิงลึกอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คุยก็จะมาเออโปรโมทนะคะ ให้น้องๆรู้จักตัวโรงเรียนภาษานะคะ เพราะว่าในการเข้าเรียนที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดโดย general แล้วกันนะคะ จะต้องขอที่ บี สอง TestDaF เพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งโดยปกติหลายมหาวิทยาลัยในในเยอรมันไม่ไม่ต้องแบบเขาเรียกอะไรอะสามารถ waive ค่าเรียน แต่ว่าต้องอาจจะเสียค่าบำรุงนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เช็คโปรโมชั่นแล้วก็มีส่วนลดด้วยมี scholarship ใช่ไหมเรียนกี่
ใช่
week ปีกี่
ค่ะ
week นะคะ ก็เช็คโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ เป็น ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ WhatsApp เออประเทศลาวก็ติดต่อ WhatsApp ครูยุ้ยแล้วกันนะ แล้วก็ที่ไทยก็เบอร์ ไลน์ ไอ ดี ก็คือเป็นเบอร์มือถือนะคะ ศูนย์แปดหกสี่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์หกศูนย์
อืม
นะคะ ก็วันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตของ Sprachcafe เป็นอย่างไรนะคะ เพราะน้องหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะเรียนตัวเป็นปริญญาตรี ถ้าเกิดปริญญาตรีต้องเรียนภาษา และแล้วก็สอบ TestDaF เพื่อเข้า
ใช่ภาษาสูงค่ะ
Student College ซึ่งตอนนี้เออก็มีน้องหลายคนก็กำลังเรียนอยู่นะคะ ก็ครูยุ้ยส่งที่ Sprach เป็นแบบสิบปีละนะคะเขาไปดูสถาบันแล้วก็คืออัปเดตว่าคือไปดูหอพักแล้วชอบ เพราะว่าอย่างแฟรงก์เฟิร์ตเองเนี่ยเป็นตึกของเขาเองแบบเป็นทั้งตึกเลย แล้วก็หอพักเดินไปเรียนแบบคือดีมากนะแล้วก็เป็นเมืองแบบท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องแบบ enjoy แล้วก็กฎกฎแบบเขาเรียกอะไรอ่ะกฎหมายมัน support แบบมันสำหรับเด็กนักเรียนต่างชาติที่จะไปเรียน มากขึ้นเยอะเลย คือ
ใช่
สมัยก่อนเนี่ยแบบเขาเรียกอะไรในส่วนของแบบตอนเรียนภาษาก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้หาประสบการณ์การทำงานได้แต่ตอนนี้ก็เรียนรู้แบบทำงานพาร์ทไทม์นั่นแปลว่าเราไม่ได้หมายความว่าแบบเราจะตั้งหน้าตั้งตาไปทำงานเลยไม่ใช่เราคือจุดประสงค์หลักคือเราไปเรียนเรียนรู้เพื่อที่จะหาประสบการณ์เท่านั้นเองเหมือน add on ประสบการณ์เราเมื่อเรา ไปเรียนอยู่ต่างประเทศอันเนี้ยก็คือกฎหมายที่เปลี่ยนอันนี้แบบคุณยินว่ามันดีมากคล้ายๆกลุ่มแบบ คืออย่างประเทศออสเตรเลียหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะเรียนและทำงานได้อะไรเงี้ยคล้ายๆแบบคือสามารถที่เป็นแบบ add on experience เหมือนกับแบบ learn culture ไปด้วยที่เยอรมันอันนี้คุยว่ามันดีแล้วก็ เพิ่งทราบนะว่าแบบตอนนี้กฎหมายคือเปลี่ยนเรื่อยๆเลยนะคะแบบประมาณว่าเปลี่ยนแบบเนาะ
คือหญิงคิดว่า น่าจะเป็นเหมือนด้วยประเทศเขาว่าอุตสาหกรรมค่อนข้างขนาดใหญ่คุณยุ้ยแต่อัตราการเกิดเขาไม่เยอะ
ใช่
<laughs> ต้องจะนี้
ใช่ต่ำมาก
ใช่อัตราการเกิดเขาไม่เยอะคืออาจจะเป็น culture คนยุโรปเองด้วยที่ชอบมีลูกแค่หนึ่งคนอะไรเงี้ยแต่ด้วยอุตสาหกรรมประเทศเขาอะมันใหญ่มากคือ
ใหญ่ ใช่
คนบ้านเขาประมาณแปดสิบล้านคนคือเกือบเทียบเท่ากับคนไทยเลยแต่คืออุตสาหกรรมผลิตรถผลิตยาผลิตอะไรคือมันมาจากเยอรมันเยอะมากคือมันก็เลยกลายเป็นว่า
เครื่องจักร
อยากได้นักเรียนต่างชาติที่ตั้งใจเรียนจริงๆเพื่อที่เข้าไปเหมือนแบบก็ support อุตสาหกรรมในประเทศเขาประมาณนั้นนะคะอืม
ได้โอเคเพราะว่าอย่างเยอรมันเราทำมานานละนะคะก็สิบกว่าปีแล้วทีนี้แบบกฎหมายอะเออเขาอะ คือ support เด็กต่างชาติค่อนข้างแบบเยอะมากเยอะมากๆเลยนะณตอนนี้เหมือนกับแบบอยากให้แบบไปเรียนเยอรมันกันเยอะๆเพราะว่าแบบเออหลายๆอย่างเนี่ย support warm welcome international student ที่จะไปเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็มี testimonial ที่อยู่เยอรมันอะไรเงี้ยเนาะแบบคือแบบจบแล้วได้ทำงานที่นู่นเพราะว่าแบบคือเขาก็มีบริษัทแล้วก็เป็นตลาดแรงงานมีแบบคือบริษัทยาระดับโลกหรือว่าวิศวิศวะก็อันดับหนึ่งของโลกตอนนี้นะคะพวกยาอะไรเงี้ยอุตสาหกรรมหนักหรือว่ารถยนต์ก็เป็นต้นกำเนิดของ
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ไหมเป็น
ใช่ บี เอ็ม วี ก็คือจากที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีนักเรียนที่แบบฝึกงานที่นั่นคืออย่างตัวอย่างเช่นอันนี้แบบแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะคุณยุ้ยอย่างแบบตอนที่หญิงทำงานอยู่ที่นู่นแล้วก็มีเพื่อนที่เรียนที่เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ฝึกงานที่
บริษัท เอง นะเนอะ
บี เอ็ม วี เนาะก็ได้ค่าฝึกงานด้วยไม่ใช่ไปฝึกงานฟรีๆนะคะ
อืม
เออซึ่งแบบวิคิดว่าหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะ support นักเรียนต่างชาติที่แบบตั้งใจเรียนแล้วก็ใฝ่รู้จริงๆเลย
อืมอืมได้เพราะว่าแบบคือเห็นแล้วแบบคือน้องหลายๆคนน่ะอยากจะเพราะว่าเยอรมันขึ้นชื่อละ education เนี่ยแบบค่อนข้าง stand แบบ standard มาก high quality
ไอเซนดาอยู่แล้วค่ะใช่
ใช่ นะไม่แบบคือจะต้องเป็นเด็กตั้งใจเรียนถึงจะจบที่ที่เยอรมันนะคะแล้วก็ที่สำคัญแบบตอนนี้แบบตอนนี้เพิ่งทราบว่าตอนนี้แบบทำงานสามปีใช่ไหมคะตอน
ใช่ปรับค่ะปรับจากเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องห้านะคะอืม
สามปี จาก โอ้ดีจังเลยตอนนี้หลายๆประเทศปรับปรับเพราะว่าคุณเพิ่งไป
อืม
train เพิ่งไป
<laughs>
train สเปนแบบคือตอนเนี้ยคือยุโรปแบบปรับจนแบบเออเราอยากจะกลับไปเป็นเด็กนักเรียน ตอนสมัยเราไม่เห็นมีอย่างนี้เลยอะใช่ไหมตอนนี้ก็แบบ โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวครูยุ้ยขออัดวิดีโอเพียงเพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวจะมี
ค่ะ
rerun แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตอบคำถามน้องๆที่อยู่ใน Zoom meeting นะ
ได้ค่ะ
แล้วแบบเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะก็ยังไงเดี๋ยวครูยุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ถ้าเกิดน้องสนใจสมัครนะคะก็ส่งพาสปอร์ตทรานสคริปต์นะคะมาที่นะ WhatsApp ศูนย์แปดหกสี่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์หกศูนย์ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี นะคะฝั่งลาวเหมือนกันใช้ WhatsApp นะคะ แล้วเดือนนี้นะคะจะเป็นโปรโมชั่นนะคะ สิบเจ็ด คนเดือนนี้ถึง สิบห้า เดือนหน้า Exclusive แค่ สิบเจ็ด คนนะคะ ไปเรียนปีนี้ถึงต้นปีหน้าจะพูดคุยเจาะลึกเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ โอเคนี่เป็นโปรโมชั่น และเดี๋ยวกลับมาตอบคำถามอย่าเพิ่งออกไปนะคะ เพราะอันนี้จะเป็นไลฟ์สดก็เดี๋ยวไงก็จะมี Exclusive เหมือนกันสำหรับในช่องไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย